เพราะว่าพยานบุคคลเนี่ยพูดคุณจะมาจากไหนก็ได้ แค่คุณซักทอดกันได้บอกว่าทำไมเขาเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่ล่ะ ตัดหญ้าเป็นคู่ ไปซื้อหนูก็ยังเป็นคู่ครับ มันเป็นไปได้ยังไงซื้อหนูเป็นคู่ ผมมองว่าน่าจะมีการแนะนำ อันนั้นก็เป็นคู่อันนี้ก็เป็นคู่ขนาดไม่ใช่ผัวเมียกันเป็นพี่กับน้องก็ไปเป็นคู่ครับ นี่คือวิธีการเทคนิคในการต่อสู้นะครับ นะครับ นี่แหละครับคำว่าทำไมเขาเป็นคู่ทำไมลุงจึง ก็คือคน คนที่อธิบายตัวเองไม่ได้ทั้งที่ไม่ได้ทำเนี่ยมันมีเยอะแยะครับ วิธีการจะกล่าวหาเนี่ย คนไม่ได้ทำไม่สามารถ ยืนยันได้ว่าก็คือยืนยันได้แต่เขาถามว่าใครเห็นจบเลยครับก็ไม่มีใครเห็นเมื่อมีเมื่อไม่มีใครเห็นมันก็เข้าข้อ ในการ พิจารณาหลักฐาน พยานบุคคลหรือ ฐานที่อยู่มีใครเห็นบ้าง ถ้าคุณบอกว่าผมผม ออยู่ตรงนั้นครับเช่น คุณเผลอไปนอนหลับ ในเวลาน้องหายอ่ะคุณไปเข้าห้องน้ำคนเดียวอ้าวซวยเลย เดี๋ยวเขาจะหาเอาไปเอาขี้มาให้ดูสิไม่ได้ คุณเผลอนอนหลับ ซวยเลย จะบอกใคร จิ้งจกครับจิ้งจกที่บ้านผมเห็นผมเนี่ยคุณไม่มีกล้องวงจรปิดจบเลย ดังนั้นแพะจึงเยอะ คนที่ไม่สามารถระบุตัวเองได้ทั้งที่ตัวเองบริสุทธิ์นะ คุณก็สามารถที่จะ จบ เกมเขาเรียกว่า game over ได้นะครับ นะฮะ อันนี้มันผมได้ยินมาเยอะแล้วครับลักษณะแบบนี้ครับ จำได้ไหมครับคดี คดีหวยสามสิบล้านน่ะ ยิ่งนานไปยิ่งยิ่งมีพยานเกิดเป็นดอกเห็ดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนั้นเห็นเห็นทำร่วมคนนี้เห็น เก็บคนนั้นเห็นเดินไปก็คือต้องเป็นทอดทอด เขาบอกว่าเทคนิคการต่อสู้เป็นอย่างเงี้ย เขาบอกว่า พยานบุคคลพยานแวดล้อมเนี่ยมันแวดล้อมเยอะๆมันก็น่าน่าสนใจ อยู่ใกล้ๆที่เกิดเหตุ นะครับ สวัสดีครับ นะทักทายกันต่อนะครับนะฮะ เอ่อนะครับผมนะคุณ คุณมาลีครับผม คุณซาซ่าครับคุณสกลนะฮะคุณแม่เพียร คุณหนูหนูคุณหนู คุณหนู คุณหนูน้อยนะครับคุณหนูน้อยนะครับ คุณพิตาคุณพีตานะครับผมนะครับ คุณบัวทองบอกว่าเขาตั้งใจจะเอาลุงอยู่แล้วใช่ครับ เขาตั้งใจจะเอาลุงนะฮะ มันชัดเจนอยู่แล้วครับ เรื่องแบบนี้ต้องเป็นต้องเป็นเทคนิคต้องคนรู้เทคนิคในการทำครับ เราต้องเราต้องยอมรับเรื่องนี้ว่าลุงเนี่ย พูดไม่ได้หลายเรื่องลุงพูดไม่ได้หลายเรื่องลุงรู้นะครับว่าคนที่อยู่กับลุงคือใคร ไปอ่านคำให้การของลุงก็ได้ครับ ไปที่ไหนก็จะมี จะจะมีสองคนนั้นเนี่ยอยู่ด้วยเสมอ แต่ลุงก็รู้ว่ามันพูดไม่ได้เพราะว่า คนนั้น มันไม่มาช่วยลุง คนนั้นมันไม่มาช่วยลุงเลยจำไว้จนวันตายลุง คนคนนี้ อย่าไปคิดว่าเขาเป็นเพื่อนอีก เพราะมันไม่โกรธไม่เกลียดแต่ว่าอย่าเอาเขามาเป็นเพื่อน หรือมันจะคิดมันจะมันจะพูดแบบในอนาคตถ้าลุงลูกลุง เป็นหนุ่ม มี มีหน้าที่การงานใหญ่โตมีนั่นมีนี่ คนพวกนี้มันก็จะแก่แล้วก็ ก็จะไม่ไหวละ แต่ลูกลูกลุงต้องรู้ว่าใครใส่ร้ายลุง วันนั้นมันอาจจะหาทางพูดเหมือนไอ้แห้งก็ได้ไอ้ไหลที่มันพยายามบอกว่าโตขึ้นน่ะถ้าหลานมันถามเนี่ยมันเตรียมคำพูดไว้แล้วว่าทำไมมันต้องจำเป็นต้องทำอย่างนั้นเพราะอะไร เพื่อนของพ่อของเขาทุกคนอนาคต มันจะต้องเตรียมไว้ว่าวันหนึ่งลูกหลานลุง ไปถามมัน ในอนาคตยี่สิบปีเนี่ยมันจะทำยังไง ตะบันหมากอยู่เนี่ย ทำไมคุณจึงไม่เป็นเพื่อน อ่าให้ อ่าทำไมคุณจึง ไม่เป็นเพื่อนพ่อผม คุณเป็นเพื่อนพ่อผมทำไมคุณไม่อยู่กับพ่อผม เนี่ยแบบเนี้ย ก็คงเตรียมคำพูดไว้นะ เพราะอะไร ส่วนลูกๆลุงจะ รับฟังหรือไม่ก็แล้วแต่ ผมเห็นมุมนี้ปุ๊บผมเลยรู้ว่า มันเป็นอะไรครับเพราะว่า ลุงกับป้าให้การแล้วก็แม่เด็กให้การก็บอกว่ามีคนคนหนึ่งไปกับลุงป้าเสมอเลย ใคร ใครจำเรื่องนี้ได้กดหนึ่งนะครับกดหนึ่งนะ เขาไปกับลุงป้าทุกคนพูดถึงมีแต่ คนคนนี้ตามลุงป้าไปต้อยๆ แต่เมื่อลุงป้ารู้แล้วว่ามันเป็นอุปสรรคคนนี้เขาไม่ เขาไม่มา มาอยู่ข้างเราแล้วเนี่ย ลุงป้าก็เลยตัดประเด็นคนนี้ออกก็คือไปสู้ด้านอื่นเรา ไปสู้ด้านอื่นเอา ในเมื่อมัน อ่าเขาเรียกว่าหักหลังอ่ะ หักหลังก็ปล่อยเข้าไป วันอ่าคนเราจะอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่มาอยู่แค่ว่าแค่ปีสองปีสามปี ยังอยู่กันยังอยู่กันอีกสิบปียี่สิบปี แค่ถ้าสมมติว่าลุงป้าพ้นมลทิน พวกมันก็ไม่น่าไปไหนแล้วครับ ถ้าลุงป้าพ้นมลทินคนเหล่านี้ก็ ก็เป็นคนล้มละลายอ่ะเป็นคนล้มละลายทางความน่าเชื่อถือ ไม่มีใครคบหรอกครับ เดี๋ยววันนั้นจะรู้ว่า จะมีคำอธิบายไหมว่าทำไมจึงทำอย่างนั้นเพราะอะไรจึงทำอย่างนั้นก็เตรียมคำไว้แล้วกัน ให้ลูกๆหลานๆเขาจะถาม นะครับ นะ รับรองว่าอยู่ยากครับ อยู่ยาก นะฮะ ไหนมีมีคนกดหนึ่งไหมมีคนกดหนึ่งไหม โอ้มีคนกดหนึ่งครับนั่นแหละครับมีคนกดหนึ่งอยู่สี่ท่านนะ อ่าฝากกดแอตติกี้นั่นนะครับแอตติกี้ก็นะครับอยากให้ถึงห้าร้อยนะแอตติกี้นะครับฝากด้วยเนาะ หมายความว่า อ่าพี่สดาน้ำสิครับพี่สดาน้ำเนาะนะครับคุณวัฒนานะฮะคุณสกลนะฮะก็คือ ลุงเขา ตรงนี้เขาคงรู้ว่า ไม่มีประโยชน์ในการพูดคุยกับถึงคนคนนี้ แม่เด็กคำให้การพ่ออ่าลุงคำให้การป้าคำให้การแม่เด็กก็เห็นคนคนนี้เนี่ยเดิน ไปกับลุงป้าตลอด ถ้าเขาเป็นคนตรงไปตรงมาเขาคงลุงป้าคงบริสุทธิ์ไปนานแล้ว นะครับลุงป้าบริสุทธิ์ไปนานแล้ว แล้วผมก็รู้ด้วยทำไมต้องดึงเขาออกมาครับ ผมก็รู้ มันเป็นเทคนิคในการต่อสู้ต้องทำอย่างหนึ่งอย่างต้องทำนะครับ ส่วนที่เหลือก็ค่อยว่ากัน นะครับ ทุกคนก็เอาตัวรอดก่อนเลยนะครับนะฮะ เข้ามาฟัง เพิ่งเข้าใจที่อาจารย์พูดครับนั่นแหละครับขอบคุณครับ ลุงรู้ครับหลายเรื่องลุงพูดไม่ได้ครับเพราะพูดไป เพราะพูดไปมันไม่มีไม่มีประโยชน์ แต่ลุงเขียนไว้ แต่ลุงเขียนไว้ อ่าอ่า ลุงเบิกเบิก เบิกคำไว้ ป้าก็เบิกคำไว้ ก็ยังพูดถึงใครบางคนอยู่อย่างนั้น เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงของแต่ละคนที่จะจะอ่าเบิกเบิกความไว้ หรือเขียน เขาเรียกว่าอ่าเบิก เบิกความในชั้นอ่าในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยก็เขียนอย่างนั้นไว้ หรือเขียนคำเพื่อจะ ต่อสู้ในชั้นศาลก็เขียนอย่างนั้นไว้ ก็ตรงกันมั้ง ตรงกัน นะครับมีชื่อบุคคลนั้นสองคนอยู่เสมอ สองคนสองคนอยู่เสมอเพื่อนรักกันมาก ไปไหนก็ไปด้วยกัน ขอแรงก็ทำหมด นั่นแหละครับ ลุงก็เลยไม่ไม่ได้เอาเรื่องนี้มาเป็นสาระเพราะว่า เมื่อเขาไม่ต้องการเป็นเพื่อนแล้วก็ตัดประเด็นไปลุงก็อยู่ตามลำพังแต่นั้นผัวเมีย ลุงกับป้าเนี่ย ให้การว่าอยู่ด้วยกันมันก็น้ำหนักน้อยครับเพราะว่า มันเป็นผัวเนื่องจากว่าเขามองว่าเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วก็เป็น เป็นผู้ต้องอ่าเป็นจำเลยทั้งคู่ด้วยยิ่งยิ่งมีน้ำหนักน้อย นะครับ แต่เราก็จะไปต่อสู้ในด้านอื่นเอานะครับ เชฟเบียร์อาหารบ้านๆนะเชฟเบียร์อาหารบ้านๆนะครับสวัสดีครับผมนะไม่ใช่เชฟยันใช่ไหม <laughs> นะ นะครับ ฝาก ฝากเพลงพี่สุดาน้ำด้วยนะครับ ลิงก์พี่สุดาน้ำครับตอนนี้มีเพลงเพราะๆ ซึ้งๆนุ่มๆนะครับ ไปเข้าไปติดตามแล้วก็ฟังเพลงนะครับเดี๋ยวพี่สุดาน้ำจะสร้างสรรค์ เรียกว่า ดีดกีตาร์เพราะๆมาให้ฟังนะฮะติดตามได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมครับกดติดตามแอตติกกี้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมเพิ่มให้ ปักหมุดให้แอตติกกี้ก่อนนะครับให้ถึงห้าร้อยคนไวๆ นะครับฝากด้วยนะครับกดปักหมุดแล้วนะครับ นะฮะ อ่านะครับ สวัสดีอาจารย์วันนี้รวยๆ <laughs> ไหนรวยๆเนาะ ออกอันไหนเนาะนะครับ เรื่องเรื่องนี้ไม่ค่อยถนัดด้วยเนาะนะฮะ คบไม่ได้สองผัวเมียนี่เออไม่ ไม่มีใครคบแล้วล่ะครับนะฮะ สวัสดีครับอาจารย์วันนี้อ่านะครับ พี่ละ พี่สุดานาบอกว่าเตรียมคำพูดไว้แค่ประโยคเดียวครับ อย่า อย่าแตะ นะเลย <laughs> อ๋ออย่าเตะ <laughs> เออ หน้าไหลหน้าไหลเขาเตรียมคำพูด เขาบอกว่าเขามี เขาเตรียมเหตุผลไว้เมื่อเมื่อถัดไปเมื่อ หลานของเขาสองคนเนี่ย เป็นหนุ่มวัยฉกรรจ์ วัยทำงานวัยเจริญรุ่งเรือง เกิดวันหนึ่งวันใดเขา เขามาเยี่ยมแล้วก็เห็น เห็นน้าไหลกำลังไหลไปตามถนนอยู่เนี่ย อาจจะไปดักทางอ่ะ เอ้ยนะ จำผมได้ไหมเนี่ย ปีหก หกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดเนี่ยน้าทำอะไรอยู่ น้าจำได้ไหม <laughs> น้าจำได้ไหมยังไม่ลืมใช่ไหม อ๋อผมเตรียมคำไว้แล้วเนี่ย น้าเตรียมคำไว้แล้วหลานเอ้ยน้าเตรียมคำไว้แล้ว เตรียมว่ายังไงฮะ เตะเตะน้าเบาๆนะ <laughs> เตะน้าเบาๆนะเอออย่ากระทืบอย่ากระทืบนะน้าผิดไปแล้วน้าผิดไปแล้ว เตะน้าเบาๆ <laughs> เตรียมคำไว้นะ นะฮะ อ๋ออย่าอย่าอย่าเตะใช่ไหมเตะเบาๆเตะเบาๆนะ คุณพีพีครับนะสวัสดีครับผมนะ คุณณัฐ ณัฐกฤษดานะครับนะครับ คุณแดนนะครับพัฒพาราดอนชาแนลนะครับผมนะฮะ นะครับ เอ่อ เมื่อกี้ท่านมาทีหลังนะครับผมยกตัวอย่างนะผมไปดูที่เพจใหม่ชลวันนะครับมันมีชื่อน้องส้มเช้งส้มเช้ง นะส้มเช้งก็คือเป็นชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งเอาเอาส้มแล้วกันส้ม ส้มเช้งใช่ไหม นะครับ มันมีส้มอยู่ส้มหนึ่งส้มเช้ง คือผมไป เข้าใจทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นพอไปอ่านเพจใหม่ชลวัน ผมจึงเข้าใจว่า เขาใช้คำว่า เสร็จนาฆ่าโคศึก นะ โคถึกเสร็จนาฆ่าโคถึก นะครับ ก็คือ ใช้โคใช้โคถึกทำงานจนสำเร็จแล้วก็ เสร็จนาก็ฆ่ากินเลย นะครับ เป็นประโยชน์ต่อไปอีกนะครับ เสร็จศึกฆ่าขุนพลก็คือพาให้เขามา มา ร่วมฆ่า ฝั่ง ร่วมฆ่าศัตรูเสร็จแล้ว เมื่อไม่มีศัตรูเหลือแล้วก็ฆ่าขุนพลทันที นะครับอาจจะมีเหตุผลต้องฆ่านะครับ เขาก็ไปยกตัวอย่างว่า ในกรณีการต่อสู้ มันเป็นเวลาหนึ่งที่ลุงเนี่ย อธิบายไปแล้วเนี่ย ศาลไม่เชื่อ นะครับก็คือเช่นไปส่งพระหรือไปอะไรเนี่ยกลับมาแล้วเนี่ยเวลานั้นมันหายไป ส่วนลุงเขาก็พูดของเขานะครับแต่ว่ามันมี มันมีพยานบุคคลมาพยายาม มาตรงกันตรงนี้เพื่อเห็นว่าเขาเห็น เขาเห็นลุงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ จนทำให้ มีผล ทำให้เห็นว่า น่าจะอุ้มน่าจะอุ้มเด็ก นะครับพอไปอ่านแล้วก็เก็ตอ๋อส้มเช้งเองเป็นหนึ่งในนั้นที่เบิกความ นะอย่างนั้นเนาะไปอ่านเพจใหม่ชวันจึงเข้าใจว่า ทำไมคนคนนี้จู่ๆก็มาเป็นมาเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอีก แล้วก็ทำให้ครอบครัวหนึ่งต้อง ต้องแยกกันอยู่ แม้หลายหลายเสียงบอกว่า เขาก็ยังปองดองกันอยู่เขาก็อยู่นั่นแหละอ่า ก็หนึ่งก็เอาเป็นว่าเขากำลัง ตอนแรกเขาอยู่เนี่ยฝึกงานเหมือนเด็กฝึกงานด้วยฝึกงานการขายเสื้อผ้าฝึกงานการพูดการนั่นการนี่ เมื่อปีกกล้าขาแข็งแล้วก็ลองไปทำดูก็จะได้ ก็จะได้ มีเงินทั้งสองช่อง